แตงไทยพาม่วนมาและจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแตงไทยพาม่วนวันนี้จะพามาทำบุญ วัด ท่านเจ้าคุณแมนบ่แมนอยู่เนาะบ้านห้วยสีเสียด จะพามาชมองค์ปู่พญานาค อ่าปู่มุจลินนี่ สีเหลือง องค์สวย ตอนนี้เวลาก็ประมาณเกือบเกือบห้าโมงเนาะบรรยากาศดีอยู่ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆนี่เราภูเขาหมดเลยถ้ามาก็จะมาเจอป้ายนี่ ยินดีต้อนรับก่อบางเดี๋ยววะใครเลยมาเป็น <laughs> เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไปย่างอ้อมองค์ปู่เบิ่งข้างใน ใจคอ ข้างนี้จะสิเป็นด้านล่างโอ้องค์ใหญ่ สูงบักคักเลย ไปซ้ายไปขวา อืมเป็นเออมาเบิ่งพี่ก็ได้ ว้าว เป็นปูมุจลิน แล้วก็เบิ่งเบิ่งข้างเทิงแล้วบัดนี้ บักใหญ่บักสูง โน่นปูน ปะเราไปกันต่อ เอามาเบิ่ง ตอนนี้จะสูงด้วยค่ะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดี มาให้พี่น้องเบิ่งฟังบรรยากาศกำลังถ่ายรูปพองามๆพระอาทิตย์ก็กำลังสิตก โอ้ นี่จะเป็นอีกด้านหนึ่ง ใหญ่มาก ใหญ่มากไม่เคยเห็นเด็กคือ อืม มาถึงแล้ว โอ้เป็นเขียนไว้อยู่ปู่มุจลินนาคาธิบดี ศรีภูหลวง นี่นะ องค์ใหญ่มากย่างออกไปให้พี่น้องเบิ่งว่าสิใหญ่ปานใด พี่น้องผู้ใดยังบ่เคยเห็นอยากมาไหว้มากราบมาขอพรมาได้เด้อค่ะ อยู่อยู่บ้านห้วยสีเสียดนี่แหละอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย